ร่อยไหม
อร่อยมาก
อะไร
หืม เฮ้ยครับ ไส้หายไปไหนอะ
ฮะ เฮ้ย
อ้าวสวัสดีจ้า
อ้าว โอ้ยวิ่งมาเลยเหรอ
โอ้ยไม่ได้เจอกันนานมากเมื่อวานนะตั้งแต่เมื่อวานนานมากเลย
เออ เอาเมื่อ นานมากยี่สิบสี่ชั่วโมง
เฮ้ยฉันว่าฉันกับตีมาสายแล้วนะครับยังไม่มา
ฮะ
อืมใช่
อีกเหรอ
เออนั่นน่ะสิเอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยครับครับ
อะ
นี่ทำไมนายถึงมาสายอะอย่าบอกนะว่าหมดแต่เล่นเกมดึกอะ
อะ
เออนั่นสิ
ไม่ฉันช่วยแม่ก่อนมาโรงเรียนน่ะ
ช่วยแม่ทำอะไรอะครับ
ฉันช่วยแม่ขายอาหารตอนเช้าทุกวันน่ะ
ฮะขายอาหารเหรอเออขายอะไรอะครับ
อันที่มันเป็นแบบเอ่ม ขนมปังแล้วก็ต่อ แล้วก็เอ่อมันเรียกว่าอะไรนะอ๋อใช่หมูหยองไงหมูหยองแล้วก็บาโลน่าแล้วก็น้ำซอสสีเหลืองๆแล้วก็เออแล้วก็มันมีขนมปังเอชั้นหนึ่งประกบอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยแซนด์วิ
แซนด์วิช
ช
อ๋อใช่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 
โหยครับแล้วทำไมนายอ่ะไม่เอามาขายที่โรงเรียนอ่ะ
เออนั่นดิเขาอยากกินอ่ะ
เออใช่
ถ้าฉันเอามาพวกเธอจะซื้อเหรอ
โหซื้อสิ
ซื้อสิใช่
เออฉันอยากกินมากเลย
เออเขาอยากกิน
โห น่าจะขายดีนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอามานะ
เฮ้ยดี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  โอ้ยเพื่อนเพื่อน
อื ม หืม
เอ้ยวันเนี้ยครับบอกว่าครับจะเอาแซนด์วิชมานี่ใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่เขารอกินอยู่เนี่ย
เออฉันอยากกินมากเนี่ยฉันอะไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยนะ
ใช่ใช่เหมือนกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิฉันชอบกินมากเลยแซนด์วิชอะ
พวกเธอ พวกเธอชอบกินแซนด์วิชกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมชอบมาก
อารุณสวัสดิ์เพื่อนๆแซนด์วิชมาแล้ว
โอ้โห
แซนด์วิช
อุ้ยครับไหนเนี่ยโอ้โหอุ้ยน่ากินมากเลยอะครับ
ใช่เอาชิ้นละ
เท่าไหร่อ่ะเอ้ย
เออเออใช่ใช่ยี่สิบบาทอ่ะ
หุยทำไมแพงจังเลยอะทำไมขายแพงแบบนี้อะคะแพงไปเปล่า
เออ เพราะ เพราะว่าแม่ฉันพูดว่าทุกอย่างอ่ะมันแพงขึ้นทั้งบาโรน่าชีสและก็ขนมปังมันจะแพงขึ้นน่ะ
โอ้โหฉันอะ
เฮ้ยพี่ไม่เห็นแพงเลย
เออใช่ฉันว่ามันไม่แพงเลย
เฮ้ยเขาขอสองชิ้นสองชิ้น
เออเออใช่ใช่เขาก็เอาสองชิ้นเอาเอาเลยเอาเลย
เออใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะซื้อเนี่ยดูคุณภาพอาหารก่อนไหมว่ามันดีไหมเพราะว่าเผื่อครับเนี่ยจะขี้โกงไงทำแซนด์วิชแบบไม่มีไส้มาให้เราแล้วก็ขายยี่สิบบาท
โอ้โหพิมพ์ครับแบบเป็นเพื่อนเราครับไม่ทำแบบนั้นหรอกนี่นี่ถ้าเธออยากเปิดดูก็เปิดดูเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนดูซิ
อืม
เป็นไงพิมพ์ไส้ผ่านไหม
ก็พอใช้ได้แหละผ่านแหละ
มาขอเลยนะ
เออเขาด้วยเขาขอด้วย
อย่าลืมจ่ายนะ
อืมสงสารเลย
พิมพ์เธอไม่เอาเหรอ
เออฉัน ไม่ชอบกินแซนด์วิชอ่ะ
อืมอืมครับอร่อยมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวฉันเอาอีกชิ้นหนึ่งเลยนะอืมพรุ่งนี้เอามาอีกเอามาอีกฉันชอบมากเลยอืม
อืมอร่อยอะครับ พรุ่งนี้ขออีกนะอืม
โอ้ไม่รู้เลยว่าจะขายดีขนาดนี้แม่ฉันต้องดีใจแน่ๆเลยอ่ะ
หืมขายดีมากเลยอ่ะเราน่าจะเอามาขายบ้างนะเนี่ย
เออแต่ว่าครับทำไมทำไมนายต้องขยันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ปาร์ตี้ก็นี่ไงบ้านครับเขาอะโจรไงแม่ครับอะก็ต้องมาเนี่ยทำอาหารขายขายแซนด์วิชเนี่ยแม่ก็ต้องทำงานหนักเพื่อส่งครับเรียนไง ครับอะก็เลยต้องช่วยแม่แบบนี้แหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โหยครับแซนด์วิชอะอร่อยมากเลยนะนี่เดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ก่อนของฉันกินไปสองชิ้นนี่สี่สิบบาท
เมื่อกี้เขาซัดไปตั้งสามชิ้นอ่ะหกสิบ
โอ้ อ่านี่ทอนสี่สิบ
อืม
อืม
โอ้
โอ้ย
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันเนี่ยมายืนทำอะไรไม่นั่งที่ล่ะ
อ๋อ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 ครับ อ๋อค่ะค่ะค่ะอ๋อครับเอ่อขายแซนด์วิชค่ะ
นี่ทำอะไรเนี่ย ขายแซนด์วิชอ้าวครับทำไมเธอเอามาขายที่โรงเรียนน่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อคือว่าครับช่วยแม่ช่วยแม่ค่ะช่วยแม่ขาย
อ๋อ ช่วยแม่เหรอ
ครูสนใจไหม
เออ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 ไหนไหนดูซิเออน่า
อร่อยนะครู
เหรอชิมแล้วเหรอ
ใช่ใช่อร่อยมาก
อ่ะอ่ะงั้นที่เหลือนี่เดี๋ยวครูเหมาหมดเลยชิ้นเท่าไหร่คะ
อืม
เออยี่สิบ
ยี่สิบเหลือนี่แปดสิบอ่ะเดี๋ยวครูตังมาให้ครูเหมาหมดเลยนะเออเด็กดีป่ะนั่งนั่งนั่งค่ะเดี๋ยวเรียนหนังสือแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
หูเผลอแป๊บเดียวขายหมดเกลี้ยงเลยนะเนี่ย ขายดีมากเลยอ่ะ
ข้าวเช้ามายัง
ยังเลยเรากินแซนด์วิชครับเนี่ย
เพื่อนๆแซนด์วิชมาแล้
เฮ้ยพูดถึงมาเลย
ว
ครับเออแซนด์วิชเอาสองสองสองชิ้นสองชิ้นเออใช่ใช่ใช่
เออใช่เอาสองเหมือนกันเอาสองเหมือนกัน
แซนด์วิชอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
ฮะ
ฮะ
แซนด์วิชอร่อยอร่อยจ้า
พิมพ์เธอทำแซนด์วิชมาขายแข่งกับครับเหรอ
โอ้ยก็ไม่ได้มาขายแข่งหรอกว่าไป นี่เราก็แค่เอามาเป็นทางเลือกไงเผื่อเพื่อนๆอาจจะสนใจของเรา
มันมันเหมือนกันเลยงั้นงั้นต้องกินของครับดีกว่าเพราะเมื่อวานกินแล้วอร่อยมากอืม
เออเออใช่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 เขาเอาด้วยเขาเอาด้วย
ใช่ใช่ใช่ สองชิ้นเหมือนเดิม
หยุดก่อนเพื่อนๆของครับอะชิ้นละกี่บาทนะ
เออก็ก็ก็ยี่สิบบาทไง
แต่ของฉันอะสิบห้าบา ท
ฮะสิบห้าบาท
เฮ้ยงั้นเราไปกินของเค้กดีกว่าเออใจใจใจเขากินด้วยเขากินด้วยโอ้ย
พิมพ์จะขายได้ไงสิบห้าบาททุนก็ไม่ได้แล้ว
อุ้ยก็ฉันน่ะไม่ได้หวังกำไรไงก็ทำมาแบ่งๆให้ทุกคนกินกันเพื่อนจะได้มีความสุข
ดีดีดีงั้นฉันกินเลยนะ
เออกินเลย
สิบห้าบาท
อืมอร่อยไหมตี้
เหมือนครับ
อร่อยไหม
อร่อยเหมือนของครับเลยอ่ะ อืม
นั่นอย่างนี้ของกับผู้ขายไม่ได้สิ
เฮ้ยครับเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจมาขายตัดราคาจริงๆนะ
อ่านักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพส
วัสดีค่ะ เอ้าเด็กหญิงพิมพ์นี่อะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้เราเอาแซนด์วิชมาขายค่ะ
อุ๊ยขายแซนด์วิชเหรอช่วยแม่เหมือนครับเลย
ใช่ค่ะช่วยเหลือแม่
แล้วนี่หมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ
เอาเอ้าเด็กชายครับของเธอยังไม่หมดนี่
ใช่ครับครูเออครูรับไหมครับ
อ๋อวันนี้ครูอิ่มแล้วว่าครูกินข้าวเช้ามาแน่นเลยเอาไว้วันหลังนะอ่ะอ่ะเริ่มเรียนเริ่มเรียนกันค่ะ
เฮ้ยวันนี้ขายไม่ออกเลยอ่ะ ขาดทุนอีกแล้ว
บ้านยัง
ยังเลยอ่ะ
ยังไม่ได้
เพื่อนๆแซนด์วิชมาแล้วจ้าแซนด์วิชสิบห้าบาทมาแล้วจ้าแซนด์วิชสิบห้าบาทไม่ใช่ยี่สิบบาทนะ
ฉันเอาเหมือนเดิมนะ
เพื่อนแซนด์วิชมาแล้ว
โอ้ยครับนี่ของฉันน่าขายสิบห้าบาทแล้วของนายล่ะขายกี่บาท
เออของครับยี่สิบบาท
โหยครับยังไม่เข้าใจอีกเหรอไงของเหมือนกันอ่ะคนก็ต้องซื้อของที่ถูกกว่าสิของฉันสิบห้าบาทของนายยี่สิบบาท
แต่ของฉันน่ะไม่เหมือนของเธอนะ
ฮะ หมายความว่าไงครับ
แต่ของฉันน่ะเป็นแซนด์วิชไส้ทะลักนะ
ฮะไส้ทะลัก โอ้ยเพื่อนๆไส้ทะลักจริงๆด้วย
จริงเหรอ
ดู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 ดิหมูหยอง ทะลักออกมาเลยอะ
เฮ้ยสายถ้าไส้ทะลักแบบนี้เอาของครับดีกว่า
เออใช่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 
เอาเอาเขาเอาสองชิ้นเอาสองชิ้น
เขาเขาเอาด้วยสองชิ้นเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยพวกเธอปาร์ตี้ชายแต่ว่าของฉันน่ะสิบห้าบาทนะเฮ้ยเพื่อนๆ เฮ้ยครับทำได้ยังไงอะเฮ้ยครับขายไส้ทะลักมากแต่ว่าขายแค่ยี่สิบบาทเองอะขนาดเราขี้โกงแล้วเนี่ย นั่นแหละเรายัง
โอ้ยไส้แน่นมากครับเขากินเลยนะ
กินเลย
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อะไร
เฮ้ยครับ ไส้หายไปไหนอะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยของเขาก็ไม่มีไส้ข้างในเหมือนกันน่ะ เฮ้ย
ไหนขอฉันดูหน่อย ไหน โอ้โห ครับแบบนี้มันโกงกันจะชัดเลยนะไม่ทำแบบนี้ได้ไงตอนแรกฉันก็คิดว่าทำได้ยังไงไส้ทะลักจะขายยี่สิบบาทที่ไหนได้นายโกงผู้บริโภคขนาดนี้นี่แล้วเนี่ยก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นเลยนะนายหลอกได้ลงคอเหรอทำไมนายถึงทำแบบนี้อ่ะ
เออคือคือครับ
อืมครับเอาไปเลยงั้นฉันไม่กินแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ไม่จ่ายด้วย
พิมพ์ฉันเอ่อกินของเธอดีกว่า
เออได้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 เอาเลยเอาเลยหยิบกินได้เลย
ก็ฉันไม่รู้จะทำไงอ่ะพิมพ์เขาขายตัดราคาฉันเลยต้องทำอย่างนี้
นี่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 ของพิมพ์มาไว้ใจได้แน่นอนไม่เหมือนของครับดูนี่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 ใส่แน่นแน่นอนเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่นี
นี่
่
เฮ้ยพิมพ์
ฮะ
อะอะไรมัน ดำๆอ่ะ เฮ้ยเชื้อรา
เออเชื้อรา เชื้อราไม่กินแล้วเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะเธอเออคิดกันไปเอง
เฮ้ยพิมพ์เธอเธอเอาขนมปังหมดอายุเออขึ้นลามให้ฉันเหรอ
เฮ้ย
ฉันฉันว่าครับอะโกงแล้วนะเธอหนักกว่าครับอีก
เฮ้ยฉันโกงหนักกว่าครับยังไงอะ
โอ้โหหนักกว่ายังไงเหรออย่างครับอะแค่โกงว่าแบบว่าไส้น้อยแต่เธอเอาขนมปังหมดอายุขึ้นลามาให้พวกฉันกินเธอฆ่าพวกฉันได้เลยนะ
โอ๊ย ไม่งั้นจะขายสิบห้าบาทได้เหรออุตส่าห์คิดแผนตั้งนาน
ฮะพิมพ์สิบห้าบาทโอ้ยไม่น่าล่ะทำไมขายถูกขนาดนี้พิมพ์
เอ้ยฉันขอโทษนะเพื่อนๆก็ฉันก็แค่เอาขนมปังหมดอายุมาให้พวกเธอกินแค่นั้นเองอะ
เฮ้ย อ๋อ มันมันกินได้ยังไงแล้วขนมปังหมดอายุอะพิมพ์เธอ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเด็กเด็กเกิดเรื่องอะไรขึ้นเสียงดังลั่นไปหมดอะไรคะ
ที่ ฆาตกร อ๋อ ครู ครูคะครูคะนี่นี่นี่ค่ะพิมพ์กับครับอะค่ะเขาเอ่อขี้โกงค่ะ
คะ พี่โกงยังไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะครับอะเอาขนมปังมาขายโกงไส้ค่ะส่วนพิมพ์อะเออเอาขนมปังหมดอายุขึ้นราค่ะมาขายค่ะ
เฮ้ย
โอ้
ใช่ฆาตกร
เด็กชายครับทำไมมีไส้อยู่แค่นี้โอ้โหอย่างนี้เอาเปรียบผู้บริโภคนะไหนไหนไหนดูของพิมพ์สิ
ใช่ค่ะดูของพิมพ์ด้วยค่ะนั่นนะคะ
โอ้
นี่นี่นี่ตลกจังมาก
ครู ครูเห็นไหม
เชื้อราเต็มเลยอะพิมพ์
ใช่ค่ะ
นี่เขาถึงได้มีกฎว่าห้ามให้เด็กๆเอาของมาขายกันในโรงเรียนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะเพื่อนกินไปแล้วเป็นอะไรไปเข้าโรงพยาบาลจะทำยังไง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะครู
ครูขอสั่งเลยนะต่อไปนี้ห้ามเธอสองคนเอาของมาขายแล้วทุกคนเลยห้ามเอาของมาขายแล้วนะ
ใช่
ดีค่ะครูดี
คะ
โอเค
ค่ะดีเลยค่ะ
ฉะนั้น ต่อไปนี้เดี๋ยวครูจะทำมาขายเองค่ะ
ฮะ
ของครูได้มาตรฐานไงครูจะไม่มีวันเอาขนมปังหมดอายุแล้วครูก็จะใส่ไส้มาเต็มเลยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูเอามาขายขอให้ทุกคนมาซื้อกับครูนะนี่ทุกคนห้าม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 แล้วเข้าใจไหมเออ
โห กลัว โห ไม่ยุติธรรมเลยอะ เฮ้ย แล้วครูจะขายกี่บาทเหรอคะครู
เอ้า ก็สามสิบบาทค่ะ
โอ้ยหนีเสือป่าจระเข้จริงๆพวกเรา
นี่สามสามสิบบาทคุณภาพนะ
โอ้ยแพงมากเลย
ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อครู